หมอฮวงจุ้ย 60 ล้านต้องเจออาจารย์เบียร์ถามคุ้มไหมเอาเงินขนาดนี้ไปแลกความสบายใจให้เขาหลอก
ทำชั่วหลอกลวงเอาเงินเอาทรัพย์กับเขามากมายมหาศาลขนาดนี้หวังได้กำไรมันเลยโดนนี่ไง
งานนี้ชาวเน็ตบอกอาจารย์อ๊อดดูแต่ฮวงจุ้ยคนอื่นลืมดูฮวงจุ้ยของตัวเองซะงั้นกลายเป็นประเด็นร้อนจนเรื่องต้องถึงห้องเรียนครูกะปิอีกแล้ว
อาจารย์ผมเช็คได้หมดเลยนะผมบอกอาจารย์อย่างนี้ก่อนอาจารย์จะเสียนะ
แถมไม่ได้มีแค่เคสเดียวมีหลายเคสมากที่สั่งสิงสั่งกิเลนกับอาจารย์แต่จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่ได้รับของเลย
ไอ้นี่คือเอามาให้ตั้งกันไว้ก่อนยังไม่ใช่ของจริงแล้วของจริงอยู่ไหน
ของจริงยังไม่มี
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่มา
แต่ละท่านก็จ่ายเงินไปตั้งแต่แสนจนถึงล้านว่าแต่สิงกับกิเลนอยู่ไหนทำไมถึงยังล่องหนงานนี้ครูกะปิถึงกับลั่นว่าจะยอมเสียค่าตั๋วเครื่องบินให้ทีมงานไปตามถึงเมืองจีนเลยทีเดียวว่าแต่อาจารย์อ๊อดเถอะกล้าให้ไปดูกับตาหรือเปล่า
ผมขอส่งทีมงานไปดูที่จีนได้ไหมผมออกค่าตั๋วให้
ไปดูที่ทำเหรอครับ
ไปดูที่จีนเลยไอ้เนี่ยสิงว่านี่มันอยู่จริงไหม
เพราะยิ่งถามอาจารย์ก็ยิ่งแถฟังไม่ได้สับจับใจความไม่ได้เลยสักอย่างจนพี่หน่วงบอกอาจารย์คนดูเขากินข้าวนะไม่ได้กินหญ้า
อาจารย์ฟังผมให้ดีๆนะอาจารย์ต้องอย่าดิ้นอย่าแถแล้วอีกอย่างผมบอกเลยนะผมหรือคนอื่นๆเนี่ยที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้กินหญ้านะอาจารย์
พร้อมกับถามด้วยว่าอาจารย์ไม่มีตังค์หรอเอาเงินไปไหนหมดทำไมถึงได้ผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมคืนเงินให้คนที่มาตามสักที
อาจารย์ไม่มีตังค์เหรอผมว่าไอ้400,000 กว่าบาทกับเงินไอ้60-70
ใช่พี่หนุ่ม
ล้านที่อาจารย์
เอาไปนะ
เอาไปเนี่ยอาจารย์น่าจะมีคืนเขานะ
บางเคสสั่งมาตั้งแต่ปี 63 มาถึงปี 67 แล้วก็ยังไม่เห็นได้ของมงคลจากอาจารย์เลยใช้เวลาขนส่งจากดาวดวงไหนทำไมนานนานที่แน่ๆงานนี้อาจารย์คงชิลได้อีกไม่นานแล้วแหละค่ะเพราะเรื่องร้อนไปถึงหูเจ้าหน้าที่เตรียมรับไปทำต่อทันทีบอกเลยว่านี่มารับไม้ผัดต่อจากแม่ตั๊กป่าเบียและบอสพอจริงๆ
อาจารย์รู้จักดีไอคอนใช่ไหมมันจะไปอย่างนั้นนะ
ครับ โอ้โหมันไม่ถึงขนาดนั้น
แถมยังทำให้พี่ตั้มได้พักหายใจหายคอจากโซเชียลด้วยเพราะทัวร์ไปรอหน้าบ้านอาจารย์ออสหมดแล้วโดยครูกะปิผู้กว้างขวางก็ทำการบ้านแทนชาวเน็ตสืบมาแบบละเอียดยิบถึงวีรกรรมต่างๆของอาจารย์ที่ผ่านมาจัดว่าไม่ธรรมดา
อาจารย์เคยติดบอลจริงไหม
ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเคยมีครับใช่ครับ
โอ้ยผมไม่นะผมไม่นะไม่ใช่ผู้ชายทุกคนนะอย่าใช้คำผู้ชายทุกคนผมไม่มีนะ
เฮ้ยไม่ครับ
มีหนำซ้ำพี่หน่วงก็ยังเปิดประเด็นทิ้งท้ายด้วยว่าอาจารย์ติดหนี้คนอื่นเป็นล้านแล้วเอารถเพื่อนไปจำจริงไหมด้านอาจารย์ก็รีบตอบบอกไม่มีแต่พี่หน่วงเขามีพยานหลักฐานครบยังไม่ขอเปิดไปมากกว่านี้
แล้วมีการเอารถเพื่อนเนี่ยเอาไปยืมไปจำนำจริงไหม
ไม่มีครับ
ไม่เป็นไรแต่ผมมีพยานมีหลักฐานนะอาจารย์
เอาเป็นว่าครูให้โอกาสอาจารย์ได้เคลียร์ตัวเองแต่ถ้าอาจารย์ยังไม่คืนเงินลูกค้าแล้วก็คงได้มี EP ต่อไปแน่นอนส่วนเรื่องกระดูกที่อาจารย์นำมาทำพิธีต่างๆตอนนี้ก็ได้มีการส่งไปตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสังคมก็จะได้รู้ไปตามๆกันแต่มีเคสแบบนี้ออกมาแล้วชื่อเสียงอาจารย์ที่เคยสั่งสมผ่านการออกรายการต่างๆที่สร้างโปรไฟล์มาหลายปีเป็นอันต้องสั่นคลอนด้านชาวเน็ตคอมเมนต์ไม่ขาวจริงอย่าโฟนอินขอเถอะเขินแทนจ้า